สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาอีกวัดหนึ่งนะคะ สวยงามมากค่ะ
สวยด้วยพระพิฆเนศ
อืม เป็น วัด พระมหาจักรพรรดิ องค์ใหญ่มาก จ้ะ พระแก้วจักรพรรดินะคะ สาธุสาธุ ใครที่ยัง ไม่ได้มามานะคะ อตอนนี้อยู่ที่วัดพระแก้วจักรพรรดิสุทธาธิราม ถ้าจำไม่ผิดนะ จำไม่จำตามป้าย สวยงามมากค่ะ อันนี้คือเหมือนมา มาตามนิมิตเลย เพราะว่าเมื่อคืนนี้ ฝันมาตามความฝันก็ไม่คิดว่าจะได้มา แต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แต่ก็ได้มาแล้วถึงว่า อืม เหมือนที่เราฝันเลย สวยงามมากค่ะ บริเวณวัดก็ <coughs> สงบร่มรื่นนะคะ ประติมากรรมจะไปดู ศาลา นะคะ นี้จะเป็น มีองค์ พระจักรพรรดิทรงนาค โอ้เป็นพระอุปคุตนะคะ อ่ะส่งนาคค่ะ สาธุมหาบารมี <coughs> เดี๋ยวเราจะไหว้ขอพรองค์พระอุปคุตกันค่ะ ก็มีปู่ผู้ชงนาคราช อุปคุต สวยงามมากค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อุปคุตโตจะมหาเถโรสัมพุทเทนะปิยากโตมารัญจะมารพลัญจะโสอิธานิมหาเถโรนมัตติสะตวาปฏิทิโตอาหังวันทามิอิธาเนวะอุปคุตตังจะมหาเถรังยังยังอุปทนังชาตังวิทังเสติอเสสโตมหาราพังพระวันตุเม สาธุสาธุสาธุ น้อมขอพรขอให้ลูก เหลือกิน เหลือใช้ มั่งมีทรัพย์สินเงินทอง โชคลาภ อำนาจวาสนา บารมี ขอให้ หลวงตาเห็นธรรมพบแสงสว่าง ขอให้ลูกกินไม่หมด ไม่มีอด มีแต่เหลือ สาธุ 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 สวยงามมากค่ะ เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่า มากราบไหว้ขอพรนะคะ อันนี้คือ เมื่อคืนนี้คือนิมิตเห็น ฝันเห็นค่ะ ฝันเห็น อ่า แล้วก็ได้มา สาธุองค์พ่อปู่แม่ย่า สาธุองค์พ่อปู่ทุกพระองค์ สาธุ สาธุ อันนี้ก็จะเป็น อ่า <coughs> ไปกราบขอพรอีก พระองค์พระศรีวลีนะคะ เป็นพระที่ ให้ พบความอุดมสมบูรณ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวรีจะมหาเถโร เทวตานะรปูชิโต โสระโหปัญจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวรีจะมหาเถโรยะขาเทวาภิ พิปูชิโต สโรหะปัญจยา ทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวรีเถระคุณัง เอตังสถิ ภวัน ราพังภวันตุเมสาธุสาธุสาธุน้อมอนุโมทนากับผู้สร้าง บทสวดถวายคำอาราธนาพระศรีวลี และน้อมขอพรองค์พระศรีวลีขอให้ลูกพบความดีพบความสุขมีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้สาธุสาธุสาธุ